สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิพาดา จันทร์เนมนะคะ วันนี้ก็จะมาอัดแก้กลางภาคนะคะ ทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน พอได้ 7 คะแนน ต้องแก้อีก2เดี๋ยวเราก็มาเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ ข้อ 1 โจทย์ก็ว่าสารจากธรรมชาติต่อไปนี้สารใดจัดเป็นโคพอลิเมอร์
กูค่ะควร
โคพอลิเมอร์นะคะ ก็เกิดจาก โมโนเมอร์ที่ต่างกัน
นรกอีไอ้นะ
โมโนเมอร์นะคะที่ต่างกัน เราก็มาดู choice กันเลย choice นะคะของเราก็แป้งก็คือกลูโคส เซลลูโลสก็คือกลูโคสนะคะ แล้วก็ยางธรรมชาติคือไอโซพรีน ซึ่งทั้งสามอันนี้ค่ะคือ
กูได้หน้าอก
ฮัลโหล
โฮโมพอลิเมอร์นะคะ
โอเคโอเค
ส่วนโปรตีนของเราก็คือกรดอะมิโน
เอาเออ ไปนำด้วยกันไหม
ซึ่งคำตอบของข้อนี้นะคะ คือตอบข้อ 4 ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 คือข้อมูลสำหรับไฮโดรคาร์บอนที่มีสูตร C ข้อใดผิดนะคะ ข้อนี้นะคะตอบเป็นข้อ 2 ค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อ 2 ผิด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะ ไฮโดรคาร์บอนนะคะ
สวย
ที่มีสูตร C5H10 อาจเป็นแอลคีน
กูว่ามัน
หรือเป็น ไซโคลแอลเคนก็ได้ค่ะ ข้อนี้จึงข้อ 2 ค่ะ แอลกอฮอล์ในข้อใดมีสมบัติเป็นกรดมากที่สุดนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 3 เพราะเนื่องจากแอลกอฮอล์ทุกข้อนะคะมีจำนวน C เท่ากัน แต่มีหมู่ Cl มาต่อที่ตำแหน่งต่างกัน Cl เป็นธาตุที่มี En สูง จึงสามารถดึงอิเล็กตรอนได้ดี ดังนั้นเมื่อมาต่อกันที่ตำแหน่งใกล้หมู่ OH นะคะ จะทำให้เกิดการแตกตัวของ OH ง่ายขึ้นเพราะมีหมู่ Cl ช่วยรับอิเล็กตรอนไว้ค่ะ
อืม
ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เส้นใยชนิดใดเป็นพอลิเมอร์กึ่งสังเคราะห์ใช่ไหมคะ พอลิเมอร์กึ่งสังเคราะห์ เราก็มาดูที่ข้อ 1 กันก่อนนะคะ ข้อ 1 นะคะ เป็นแบบสังเคราะห์ ข้อที่ 2 ลินินนะคะ ลินินเป็นแบบธรรมชาติค่ะ ส่วนไหมนะคะก็เป็น ธรรมชาติค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะคือตอบอาเนลค่ะ เป็นกึ่งสังเคราะห์ ข้อ 5 นะคะ เส้นใยชนิดใดที่มีความทนทานต่อเชื้อรา แบคทีเรีย ทนทานต่อสารเคมี ซักง่าย แห้งเร็ว ข้อนี้นะคะตอบเป็นไนลอนค่ะ เรามาดูข้อ6กันต่อดีกว่าค่ะ ข้อ 6 นะคะ โพลิเมอร์แบบเพิ่มเติมคือ โมโนเมอร์ที่มีพันธะคู่เป็นองค์ประกอบนั่นเองค่ะ แล้วก็โจทย์นะคะเขาว่าณอุณหภูมิและความดันสูง มี O2 นะคะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เป็นปฏิกิริยากรของ C สามารถเกิดโพลิเมอไรเซชันได้ที่โมเลกุลใหญ่เกิดขึ้นเรียกว่าโพลิเมอร์สาร C คือข้อใด ข้อนี้นะคะ คือตอบเป็นเอทิลีนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 กันเลยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ โจทย์ว่าวัตถุดิบในข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่วัตถุดิบที่นำมาสังเคราะห์โพลิเมอร์ ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้นะคะ ตอบเป็นเซลลูโลสนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ โพลิเมอร์ชนิดใดที่เกิดจากการรวมตัวแบบต่อเติมของโมโนเมอร์นะคะ แบบต่อเติมของโมโนเมอร์ ข้อนี้นะคะ trick การสังเกตนะคะ ให้ดูที่คำว่า ene ถ้ามี ene คือตอบเลย แบบโซๆไปเลยอะครูขวัญ
ตอบเลยนะคะ บีหมายความว่าไง
ต่อไปนะคะ ข้อ 9 นะคะจำนวนคาร์บอนของวัตถุดิบที่ใช้ผลิต PVC และเทฟลอนนะคะ มีกี่อะตอมต่อโมเลกุล ซึ่ง PVC และเทฟลอนนะคะ ก็มาจากโพลีเอทิลีนทั้งนั้นหรือเอทิลีนนั่นเองค่ะ ซึ่งสูตรเอทิลีนนะคะ เขียนได้ว่า
อืมเป็นสำเนียงล้วนนะตอนนั้น
CH2 เท่ากับ CH2 นะคะ แล้วก็ PVC นะคะ เขียนได้ว่า
ก็แต่ง
CH2
แล้ว
เท่ากับ CH แล้วก็ขีดไปเป็น
แต่อีนี่มันถามไม่แต่งสภาพ
Cl
ไม่เป็นไร
ส่วนเทฟลอนนะคะก็จะเป็น CF2 เท่ากับ CF2 นะคะ
อืม
ซึ่งทั้ง PVC และเทฟลอนนะคะ ก็ต่างเป็น
ได้
เอทิลีนทั้งหมดนะคะ ข้อนี้ก็ตอบเป็น 2 อะตอมทั้งคู่นั่นเอง
ไม่มีอะไร พูดกันดี
พี่นะคะเป็นฟอง
ต่อไปนะคะ ข้อ 10 พลาสติกชนิดหนึ่งเขียนแผนภาพโครงสร้างของโมเลกุลนะคะ ได้ดังนี้ เราถามว่าโมโนเมอร์ของสารนี้มีโครงสร้างอย่างไร ให้เรานะคะ เอาแขนที่แบบนี้ทางซ้ายขวาของมันนะคะ กลับมาก่อน มันก็จะอยู่อย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็ ถ้าเราแขนกลับมาแล้วนะคะ ก็แสดงว่ามันเกิดการแบ่งครึ่งนั่นเองค่ะ แบบนี้ นี่ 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 มันก็จะแบ่งเป็น 2 ก้อนด้วยกัน เห็นไหม จะอยู่แบบนี้ ซึ่งมันก็จะกลายเป็น พันธะคู่นั่นเอง นี่ เพราะฉะนั้นนะ ข้อนี้ก็ตอบเป็นข้อ 1 เห็นไหมคะ มีวงกลม 2 ก้อน แล้วก็มี สามเหลี่ยม อันนี้ก็ตอบเป็นข้อ 1 นั่นเอง จบแล้วค่ะ